ท่านสรวงศ์เทียนทองครับวันนี้ก็มีการแถลงข่าว ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา นี่เป็นบรรยากาศที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยพิจารณาเห็นชอบให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปีหน้า 2568 ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนะครับ ซึ่งรายการนี้เป็นรายการใหญ่ระดับโลกครับจะมีทีมวอลเลย์บอลหญิงจากทุกทวีปทั่วโลกมาร่วมแข่งขันทั้งหมด 32 ชาติ 8 สายสายละ 4 ทีม ซึ่งจะมีการจับสลากแบ่งสายในวันที่ 17 ธันวาคมนี้ตอนบ่าย 3 โมง ที่โรงแรม The Grand Four Wing Convention นะฮะ แล้วก็มีการได้เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานด้วยสำหรับสนามที่จะใช้แข่งรอบแรกอย่างที่คุณกุ้งเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ ก็คือจะกระจายไปตาม
ค่ะ
4 เมืองนะครับ ภาคเหนือที่เชียงใหม่ ภาคใต้ที่ภูเก็ต ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่นครราชสีมา และที่กรุงเทพมหานคร ส่วนรอบ 16 ทีมสุดท้าย รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ รวมถึงรอบชิงชนะเลิศ จะจัดที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพนะครับท่านรัฐมนตรีก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะว่าการรับเป็นเจ้าภาพรายการนี้ ถือว่าเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการจัดมหกรรมกีฬาระดับโลก โดยมีการจัดสรรงบประมาณเอาไว้ที่ 1,100 ล้านบาทโดยประมาณนะครับ ก็มองว่าผลที่รับกลับมาเนี่ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย รวมทั้งความเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬาที่จะออกสู่สายตาชาวโลกครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็มีการ ทำงานอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดนะครับกับ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาท่านนายกเองที่เป็นประธานที่ประชุมครม.ก็มีมตินะครับอนุมัติให้เราเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน วอลเลย์บอล หญิงชิงแชมป์โลกนะครับในปีหน้า ในช่วงปลายเดือนสิงหาถึงต้นเดือนกันยาครับผม การกระตุ้นนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวเองแล้วก็การใช้จ่ายเองเนี่ยผมมั่นใจว่าในช่วง2อาทิตย์ที่จะมีการแข่งขันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ32ประเทศที่มา32ทีมที่มาเนี่ยก็ ผมว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจได้เยอะพอสมควรเลยครับ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ว่านะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านก็เปิดเผยค่ะคาดว่าจะช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยของเราประมาณ 8,500 ล้านบาทเลยทีเดียว และก็คาดว่าจะมีผู้ชมทั่วโลกกว่า 1,300 ล้านคนนะคะ
เพราะนั้นงบประมาณ 1,000 ล้าน และได้ return กลับมา 8,000 ล้านนี่ก็คือมากกว่า
ค่ะ
700% นะฮะ
ใช่ค่ะก็ทั้งนี้นะคะภายในงาน ยังได้รับเกียรติจากนายสมพรใช้บางยางท่านนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้แทนผู้ฝึกสอนอย่างโค้ชออสกิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนักกีฬาชุด7เซียนในตำนานของไทยเรานะคะอย่างพี่กิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์วรรณาบัวแก้วปลื้มจิตถินขาวมลิกากันทองออนอุมาสิทธิรักษ์ซึ่งเคยเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมาก่อนหน้านี้และกลุ่มแฟนคลับวอลเลย์บอลก็มาร่วมขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะที่เป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้ไทยเราได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการนี้นะคะส่วนเรื่องตัวนักกีฬาค่ะโค้ชออสได้ให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการหวนกลับมาคุมทีมสาวไทยของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอีกครั้งหนึ่งโค้ชออสบอกว่าช่วงนี้นักกีฬาก็ยังแข่งขันให้กับสโมสรอยู่ทั้งในประเทศต่างประเทศเดี๋ยวจะพยายามให้นักตบลูกยางของไทยเราเนี่ยกลับมาฝึกซ้อมร่วมกันก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกและชิงแชมป์โลก ชุดนี้อาจจะต้องใช้นักกีฬาเยอะพอสมควรค่ะอาจจะต้องมีการเรียกเด็กๆอายุไม่เกิน19ปีชุดอายุไม่เกิน21ปีขึ้นมามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเจ็ดเซียนยังเล่นได้อยู่อ่ะอยากจะให้กลับมาหรือเปล่าโค้ชออสบอกว่าพร้อมเปิดโอกาสให้กับตำนานเจ็ดเซียนนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครยังฟิตซ้อมใช่ใครยังไหวนี่ก็
อืม โอ้โห ยังไหวครับ
ในอนาคตอาจจะมาเป็นกำลังหลักให้กับน้องๆได้แต่ว่าก็ต้องดูก่อนว่าความพร้อมจะมากน้อยขนาดไหนนั่นเอง
ครับ